อ่า อันนี้ก็น่าสนใจนะครับถามสั้นๆถามว่า หุ้นมีปันผลกับไม่มีปันผลจุดดีจุดด้อย ต่างกันอย่างไร
โอ้ดีมากเลยคำถามชอบมากเลย
ครับ
โอเคนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ หุ้นมีปันผลกับไม่มีปันผลต่างกันยังไงใช่ไหมครับอันดับแรกบอกแบบนี้ก่อนว่า
ดีจุดด้อย
จุดดีจุดด้อยนะครับ จะบอกอันดับแรกต้องบอกแบบนี้ไอ้หุ้นที่ปันผลเนี่ยก็ต้องดูอีกนะว่าปันผลเยอะหรือปันผลน้อย นะปันผลเยอะหรือปันผลน้อยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ หุ้นที่ไม่ปันผลใช้คำนี้ก่อนต้องบอกว่าเราคงเหมาไม่ได้ว่าหุ้นที่ไม่มีปันผลทุกตัวเป็นหุ้นที่ดีไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าหุ้นที่ไม่ปันผลเนี่ยต้องดูด้วยว่าทำไมถึงไม่ปันผล นะ
อืม
ดูจุดประสงค์ก่อนว่าทำไมถึงไม่ปันผลถ้าบริษัทเนี่ยขาดทุนต่อเนื่อง ก็เลยปันผลไม่ได้อย่างเงี้ยก็คงไม่ดีใช่ไหม แต่ถ้าบริษัทเนี่ยกำไรโตดีทุกปีเลยแต่ไม่ปันผลเพราะเอากำไรนั้นน่ะไปสร้างการเติบโตไปลงทุนต่อแบบนี้ดีไหม
ดี
บอกเลยว่าแบบนี้ดีสุดๆดีสุดๆนะ
ครับ
และถ้ายิ่งไม่จ่ายปันผลด้วยนะสำหรับพี่ถือว่าดีมากทำไมพี่ถึงชอบบริษัทที่ไม่จ่ายปันผลหรือจ่ายปันผลน้อยๆมากกว่าเหตุผลง่ายมากครับถ้าเขาเนี่ยจ่ายปันผลออกมานะครับ มูลค่าหุ้นเขาจ่ายออกมาจากไหนเขาจ่ายออกมาจากบริษัท มูลค่าหุ้นก็ถูกลดทอนออกมาด้วยเงินปันผลที่จ่ายออกมาใช่ไหมยังไม่ใช่แค่นั้นเราเนี่ยจะโดนเสียภาษีณที่จ่าย 10% ด้วย
อืม
ถูกไหม แล้วไอ้เงินที่จ่ายออกมาเป็นปันผลเนี่ยถ้าใครก็ตามที่อยากเอาเงินปันผลนั้นนะไปใช้กินอยู่อันนี้ก็ถือว่า happy แต่ถ้าสำหรับพี่เนี่ย ตอนนี้พี่กำลังเหมือนกับทำเขาเรียกว่าเป็น active investor คือเรายังต้องแบบ ลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งอยู่นะครับดังนั้นเงินที่ได้ออกมาเนี่ยสำหรับพี่อ่ะถือเป็นคำสาป ที่
<chuckles>
เราเนี่ยต้องเอาเงินนั้นน่ะมาหาใหม่ว่าแล้วเราจะเอาปันผลเนี่ยมาลงทุนในหุ้นตัวไหนถือเป็นความลำบากเพิ่มขึ้นนะดังนั้นเนี่ยส่วนตัว
อืม
พี่จะไม่ค่อยชอบหุ้นที่จ่ายปันผลเยอะๆนะทีนี้อันนี้คือในเคสของหุ้นที่ไม่จ่ายปันผลนะ
ครับ
มันมี2เคสเนาะ2เคส2เคสย่อยแรกก็คือบริษัทขาดทุนต่อเนื่องอันนี้ไม่ดีนะ แบบที่2คือถ้าเขากำไรดีมากเลยแล้วก็เอาเงินเนี่ยลงทุนอยู่เรื่อยๆอันนี้ดีมากๆนะแล้วก็ถือว่าข้อดีคือว่าเราเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อนที่จะเอาแบบต้องมาคิดต่อว่าเอาเงินปันผลเนี้ยมาลงทุนอะไรดีเพราะอย่าลืมว่าเราต้องเอาเงินปันผลเนี้ยมาลงทุนทบต้นกลับเข้าไปจริงปะนะ
ครับ
โอเคมาดูแบบที่2กันบ้างนะครับแบบที่จ่ายปันผลก็มี2แบบอีกแบบแรกคือจ่าย 100% เลยนะหรือเกือบ 100% จ่ายเยอะๆเลยนะของกำไรสุทธิอีกแบบนึงคือจ่ายน้อยๆนะคือเช่นจ่าย 15% ของกำไรสุทธิอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเอาจ่ายน้อยๆก่อนนะครับ ถ้าประเภทจ่ายน้อยๆเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยก็มักจะเป็นการสร้างการเติบโตเหมือนกันคือเหมือนกับว่าจ่ายปันผลเพราะเหมือนมีผู้ถือหุ้นน่ะเรียกร้องว่าอยากให้จ่ายนึกออกไหม
อืม
ก็เลยแบบจ่ายซะหน่อยนึงให้แบบเป็นขวัญถุง <laughs> ให้นักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยว่า
ครับ
จ่ายปันผลน้อยๆเนี่ยโดยส่วนตัวก็ไม่ชอบเหมือนกัน นะ
ครับ
เหตุผลก็เป็นเพราะว่า คือถ้าจ่ายน้อยนะไม่จ่ายดีกว่า ก็คือ
เออ
เอาพูดจริงคือเก็บไปเนี่ยแล้วก็เอาไปลงทุนดีกว่านะครับเพราะไหนๆก็จ่ายแค่ 15% แสดงว่าอีก 85% ก็เอาไปลงทุนบริษัทที่จ่ายปันผลน้อยๆนะครับมักจะฟังดีๆนะมักจะเป็นบริษัทที่กำลังสร้างการเติบโต
ครับ
มักจะเป็นบริษัทเติบโตซึ่งแหมเอาเงินเก็บไว้เติบโตดีกว่าเพราะถ้าเขาเติบโตได้ราคาหุ้นก็จะเป็นไงครับ มันจะขึ้นอยู่แล้วถูกต้องไหม
อืม
นะดังนั้นก็ไม่ต้องจ่ายมาหรอกนะถ้าจ่ายมาแค่นี้นะครับ แล้วก็ในบางบริษัทบางอุตสาหกรรมเนี่ย เขาเป็นธุรกิจที่ทำธุรกรรมการเงินเช่นกลุ่ม finance นี่แหละ เขาเนี่ยโดยธรรมชาติของธุรกิจนะครับเขาต้องกู้เงินน่ะเพื่อมาปล่อยกู้อยู่แล้วปล่อยสินเชื่ออยู่แล้วถ้าเขาจ่ายออกมาเนี่ยสุดท้ายผมถามว่าพี่ถามว่าเขาจ่ายปันผลออกมาแล้วอะแล้วถ้าเขาอยากโตเขาต้องทำไงเบิร์ต
ครับ ก็ต้องเพิ่มทุนอีกแล้วเหรอ
ไม่เพิ่มทุนก็ต้องไปกู้มาจริงไหม
เออ
คือแล้วจะจ่ายปันผลออกมาทำไมอ่ะนึกออกไหม
<chuckles> เออ
แต่อย่างที่บอกว่าแต่นักลงทุนคนไทยเนี่ย บางคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจประเด็นนี้มากนะก็แบบอยากได้แต่เงินปันผลอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่ว่าคือถ้าเราเข้าใจในภาพรวมธุรกิจเนี่ย
อืมอืม
คือเหมือนกับเขาต้องเอาเงินน่ะไปปล่อยสินเชื่อให้หมดอ่ะเพื่อสร้างกำไรเยอะๆอ่ะจริงไหมแล้วปรากฏว่าเขาต้องแบบแบ่งเงินบางส่วนมาจ่ายปันผลให้เราแล้วสุดท้ายผมพี่ถามว่าต้องทำไงบริษัทก็ต้องไปกู้คนอื่นมาอยู่ดีอ่ะเบิร์ตต้องไปกู้มาหรือไม่
เสียดอกอีก
แย่กว่านั้นก็คือว่าไม่แย่หรอกสุดท้ายบางทีก็ต้องมาขอเพิ่มทุนจากผู้ถือหุ้นเดิมนี่ด้วยซ้ำ เท่ากับว่าเราเนี่ยขาดทุนนะรู้ป่ะเนี่ยหลายๆคนไม่เข้าใจนะ ปันผลที่ได้ออกมาเนี่ยโดนหัก
อืมอืม
10% ใช่ไหมครับและยังไม่พอเงินน่ะมันมากองที่ตัวเราคำถามคือแล้วเราอ่ะมีความสามารถมากพอไหมที่จะสร้างการเติบโตของเงินที่มาอยู่ที่เราแล้วเนี่ยมากกว่าบริษัท
อืม
นึกออกไหมบางบริษัทเนี่ยโตเร็วปีละ 20% นะของกำไรเลยนะกำไรโตปีละ
ครับ
20% เงินจ่ายปันผลออกมามากองอยู่ที่ตัวเราแล้วแล้วไงต่อและเงินที่กองอยู่ที่เราเนี่ยเราสามารถสร้างการเติบโตได้มากกว่าบริษัทปะ
อืม
มันก็ไม่ง่ายนะใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
เสียดอก นะสร้างได้แต่การถดถอย <chuckles>
<laughs>
<chuckles> ไปซื้อของฟุ่มเฟือย
นะดังนั้น
<chuckles> เออ
ใช่ดังนั้นพี่ก็มักจะชอบบริษัทที่แต่มันไม่มีหรอกนะเท่าที่ถือหุ้นมาเนี่ยยังไม่เห็นมีตัวไหนไม่จ่ายปันผลเลย
ครับ
บริษัทที่เติบโตเขาก็จ่ายกันทั้งนั้นแต่ก็คือแบบจ่ายน้อยหน่อย
อืม
15-30% อะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ก็อย่างที่บอกว่า ไม่จ่ายดีกว่านะอยากให้โตแบบเป็นหุ้นเยอะๆมากกว่าประมาณนี้ แต่ก็ จ่ายก็คือจ่ายอะ
อืม
<laughs> จ่ายมาก็จำเป็นนะจำเขาเรียกว่าจำใจรับเนี่ยจำใจรับ
อืมเนี่ยคน
จำใจรับจริงๆนะคือแบบไม่อยากให้จ่ายอะนะครับ
อืม คือเป็นอย่างที่วิภาสพูดแต่ก่อนผมก็เป็นแต่ก่อนจะอยากได้ปันผลน่ะซึ่งก็ไม่รู้จะได้มาทำไมเงิน
อ่ะแล้วก็
<chuckles> เงินก็มีอยู่แล้วอยู่ในบัญชีเงินสำรองอะไรก็มี
จริงปะ ได้เงินมาเป็นภาระนะบอกให้จริงปะเป็นภาระว่าเอาต้องเอาเงินยังโอนกลับเข้าไปในพอร์ตอ่ะคำถามคือโอนไปนอนเฉยๆก็ไม่ได้ก็ต้องไปเลือกหุ้นอีกซื้อตัวไหนคืนนี้ก็ยากปวดหัวอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อืมแล้วเจ็บปวดกับหักหน้าที่จ่ายเหมือนกันน่ะ
ใช่
คือไอ้ตอนแบบสมัย ได้ปันผล หลักพันหลักหมื่นเนี่ยไม่เท่าไรนะ
ผมไม่เท่าไหร่หรอก
คือพอเริ่มหลักแบบหลักแสน
หลักแสนหลักล้าน
แบบล่าสุดได้แบบ300,000 อย่างเงี้ยโดน30,000อย่างเงี้ย
โอ้โห จุกนะ
แล้วหลายๆตัวล้านหนึ่งโดนหัก ณที่จ่ายแสน
เออ
<chuckles> โอ้โฮ
ใช่ถูก
เออ
จุกนะ
100,000อะ
100,000อะถูก
<chuckles> หัก ณ ที่จ่าย ครับ
ใช่ถูกนะครับดังนั้นก็ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เราขาดทุนนะรู้เปล่าปันผลน่ะนะ ถ้าเราอยากได้เงินปันผลจริงๆนะแนะนำเราเนี่ยในแบบที่สุดท้ายอ่ะคือเราเนี่ยควรไปซื้อหุ้นที่เขาเนี่ยจ่ายปันผลสูงๆคือจ่ายเต็มจำนวนกำไรสุทธิที่เขาได้มาเช่น 70-80% ขึ้นไปถึง 100% เลยหุ้นกลุ่มนั้นจะเป็นหุ้นกลุ่มที่ มักจะเป็นหุ้นกลุ่มที่เขาเนี่ยอิ่มตัวแล้วเขาไม่รู้ว่าจะเอาเงินน่ะไปลงทุนสร้างการเติบโตยังไงเขาเลยจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินนั้นออกมาให้ผู้ถือหุ้นคุณไปซื้อหุ้นกลุ่มนั้นไปเลยถ้าคุณอยากได้เงินปันผลน่ะนึกออกไหม
ครับ
นั่นข้อดีก็คือจะบอกว่าข้อดีข้อเสียพี่คิดว่ามันพูดยากเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของบริษัทใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าบริษัทที่จ่ายปันผลน้อยๆหรือไม่จ่ายเลยเนี่ยแล้วสร้างการเติบโตได้อันนี้ perfect ที่สุดเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องลำบากเอาเงินนั้น มาหาหุ้นซื้อใหม่ใช่ไหมครับแต่ถ้าหุ้นที่จ่ายปันผลเยอะๆเนี่ยก็มักจะเป็นหุ้นที่เขาอิ่มตัวแล้วเขาก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะเขา
ครับ
เลยต้องจำเป็นต้องจ่ายเงินปันผลออกมาแต่ก็มีบ้างมีข้อยกเว้นบ้างบางบริษัทที่ สามารถเติบโตได้จาก อะไรเดีย จากเป็นธุรกิจบริการจะเป็นธุรกิจที่แบบใช้การตลาดลีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเบิร์ตเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้จะเอาเงินเก็บไว้ทำไมยังสามารถสร้างการเติบโตได้อยู่ทั้งที่ก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มก็มีเหมือนกัน ครับ
<clears throat>